เอามึงแขกใส่กล่องเฮ็ดหยัง
เอา มึงเปิดแล้วบ่เอามึงก็บ่บอกกูอีนี่
อะ
สวัสดีจ้าทุกคน
เอามื้อนี้คือมาอยู่ในเมือง
มื้อนี้มาตลาดจ้ามื้อนี้ออกตลาดมื้อแรกเลยครั้งแรกเลยของปีเลยพี่น้องหัวตะตื่นไหวนี่ล่ะมื้อนี้
ซุมื้อตื่นบ่ทันตลาด
เออซุมื้อตื่นบ่ทันตลาดของก็บ่ได้มาหลายดอกพี่น้องมื้อนี้ได้มาขายแต่บักงอนมื้อนี้
ออก ออกไอ ออกมาตีห้าตอนนี้เจ็ดโมง
เออ ออกมาตีห้า
ยี่สิบห้านาที
เออกำลังเริ่มตลาดกันเด้อพี่น้องแล้วเบิ่งได้คนไทยเฮามีไผแน่พี่น้อง
ไอ กำลังเริ่มตลาด อันนั้นก็คนไทย
อันนั้นอุดรเด้นั่นพี่น้องนั่นอุดรคือกันเด้นั่นอยู่เฮียงๆกันเนี่ย อ่า
ไอ้ร้านเฮาร้านนี้น้อยแล้วจ้ามื้อนี้
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยบ่บ่ได้เฮ็ดร้านใหญ่เพราะว่าของบ่หลาย
อืม เฮาเอาของมาบ่หลายมื้อนี้
อืมเอามาแตะบักมันงอนมื้อนี่
นี่ล่ะจ้า อันกำลังสิจัดร้านกัน ไอ้อันจุ่มนั้นร้านฝรั่งเพิ่นดอก
เออ พุ่นเบิ่งร้านคนไทยเฮาได้อพี่น้องบัดนี้ไปเบิ่งร้านคนไทยเฮามีเท่าใด
ร้าน เดี๋ยวเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งร้านคนไทย ป่านตลาดคนไทยนะจ้า
ดีจ้าทุกๆคนนะจ๊ะ
นี่ล่ะจ้า แถวนี้แม่นคนไทยหมดหวัดดีจ้า
จ้า นี่คนขอนแก่นค่ะ
โอ้ยคนขอนแก่น
อันนี้คนจังหวัดกาญ <laughs> อันนี้กาญ
อุ้ยมีเห็ดสวยๆ มีเห็ดด้วยค่ะ บอแบ นี่ก็คนไทยค่ะ เหมือนตลาดเมืองไทย อุ้ยยายตุ๋ยก็มานะคะ
จ้ายายตุ๋ยมาได้อจ้า อย่าเว้าดังหลายเดี๋ยวลูกค่อยสิเห็นอยู่เมืองไทย
นะ
<laughs> ค่อยเราว่าเขามาเป็นมาดามเด้อเขาบ่ได้เป็นอันอัน
แม่ค้าวะติ
บ่
เออนี่แหละมาดาม
เออมาดามเด้อค่ะ
เศรษฐี เออเขาเอิ่นพาคิริวห่อทองนี่แหละ เนี่ยแถวนี้ใช่คนไทยร้านคนไทยทั้งหมด นี่ก็ร้านคนไทยค่ะ ทั้งหมดค่ะ คนไทยหมดเลย ทั้งแถวเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เอาคนไทยเหรอคะคนไทยเหรอ
เอ้าคนไทยเหรอเนี่ย
คนไทยนะคะเนี่ยคนไทยค่ะคนไทย
โอ้ยวันนี้ของมาเยอะนี่ก็ร้านคนไทยทั้งแถบเลยค่ะ เหมือนตลาดนัดเมืองไทยเราไม่ใช่ ใช่ไหมอุ้ยมีแบร์ด้วยลูกมะเลอเลย อืม อันนี้ อันนี้คนไทยมาขายแบร์จากเยอรมัน
อันนี้เรา ลูกครึ่งค่ะ
มาจากเยอรมนีเลยนะคะ คนเนี้ย
ลูกครึ่งนะคะเนี่ย
ลูกครึ่ง ครึ่งอะไรคะ
ครึ่งร้อยเอ็ด
ครึ่งบกครึ่งลาวติ
ครึ่งบกครึ่งน้ำเหรอ ไม่น่าจะนะ
อุ้ยงามเนาะนี่
งามคือคนขายแหละค่ะ
เด้ อนี่ขึ้นแล้วอ่ะ
เบิ่งโลกขาคนขายงามซ้ำเด็ก
อืม เนี่ยค่ะ ตลาดคนไอตลาดนัดประเทศสวีเดนก็ประมาณนี้ค่ะ
สวยไปหมดอะนะ
อ่ากำลังจัดร้านกัน เพิ่งจะเจ็ดโมงครึ่ง เหมือนตลาดนัดเมืองไทยเลยเพราะคนไทยเยอะกว่าฝรั่งมาขาย <laughs> คนไทยเยอะมาก คนไทยเราสวยๆอยู่ไหนก็ทำมาหากินกันนะคะ
คนไทยขยัน
ใช่
เนี่ยไทยแลนด์น้อยแหละแถวนี้นะ
ทั้งสวยทั้งเก่ง <laughs>
Ingen blåbär eller något annat. Tack så mycket. Ha det trevlig dag. Hej då.
พาดูตลาดนัดสวีเดน ตลาดนัดฝรั่ง แต่มีแต่คนไทยนะคะ
ขายอยากขายอยากขาย มาจ้า ลิงงอนจ้า ขายขาย
<laughs> เอาแล้วเลย
ลิงงอนลิงงอน ขายจะขาย เฮ้ยเอา
เขาควรไปเล็กน้อย
คุณน่ะนกมันหัว
เออขายอีกหน่อย
มาจ้า
เอาก็เต้นเรียกลูกค้า
เต้นกับพ่อออกห้อยหรอก แล้วไปตักกับพ่อแห้งแล้วนี่มันเต้นเลี้ยงกัน
<laughs> ใส่มาเต้นขายอยู่ติ
โอ้ย
เต้นเรียกลูกค้าเห็นไหม
ลิงงอนลิงงอน บ่แม่นลิงนอนนี่ลิงงอน
<laughs> เสียงก็ลิงนอนนี่มาเต้ คนก็เริ่มออกมาแล้วล่ะวะมันสายแล้ว
มัน
อืม
เฮ้ย
คนก็เริ่ม เดินออกมาแล้วล่ะค่ะ เพราะสาย คนออกมาสายๆหน่อยเขาตื่นสายกันบ้านเนี้ย คนแก่
เออขาดน้อยๆนี่ก็น่ารักดีได้เนาะคิดไว้
เอามึงเรียกลูกค้าเขามาซื้ออีกด้วย เต้น
ลิงงอนลิงงอนลิงงอน
<laughs> ยายเราขำ
ตั้งใจหน่อยตั้งใจหน่อย อยากขายอยากขายอยากขาย เฮ้ย ลิงงอนนะจ้า อยากขายจ้า
คนคนเริ่มเยอะแล้วจ้ะ มาเดินคนเริ่มเยอะละ มาเรื่อยๆแล้วค่ะ แม่ค้าก็แหกปากค่ะ
ก็ก็ก็เหมือนบ้านเราแหละจ้าแต่ว่าที่นี่คนมันไม่เยอะเหมือนบ้านเราแต่บ้านเรามันจะเยอะใช่ไหมล่ะคน
คนก็ เขาแต่คนก็เดินเรื่อยๆนะเดินแบบเดินห่างๆเรื่อยๆอืม
เออคนก็มาเรื่อยๆก็เดินเรื่อยๆก็ได้ขายไปเรื่อยๆจ้ะ
ไปเรื่อย
เออมันมันหลายมันหลายคนขายวันเนี้ย
ๆ วันนี้มีแต่แม่ค้า
แม่ค้าเยอะมากเลยวันเนี้ย
อันนี้แม่ค้าเยอะกว่าคนไทยค่ะวันเนี้ย
ถ้าวันหยุดนะคนมันเยอะ
อืม มาเยี่ยมค่ะ อุ้ยเห็ด สวยสวย เยตุ้ย มักแบบมีแต่หน่วยโคโลเคเล
อ้าวมีแต่หน่วยโคโลเคเลมาเด้อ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 
คนก็เดินกันเรื่อยๆนะคะตอนนี้ แม่ค้าเราก็ขายออกเรื่อยๆค่ะ
เอาผีมาคุย
<laughs> อุ้ยผักงาม
จ้า ไอโจมันจ่อย
ๆน้องค่ะ
อ๋อน้องไอโจเอานึกว่าไอโจ
ไอ้โจไม่มีวันจ่อยค่ะ <laughs> ไอ้โจไม่มีวันจ่อยค่ะ นี่ก็ร้านขายกระเป๋า ร้านขายต้นไม้ ร้านขายต้นไม้เยอะ อุ้ยดอกเห็ดมีแต่ดอกงามๆค่ะ แม่ค้าก็งามค่ะ อันนี้ร้านขายกาแฟ นี่แหละค่ะ ตลาดนัดฝรั่ง แต่ไทยคลองแล้วนะคะ
Finna. Ja, det är rensat färdigt. Ja, vill du ha något? Okej. Okej. Köpa mer? Vill ni ha köpa mer? Fem liter? Okej, kantarellen. Det är jättefina kantarell. Okej. Ja, tack så mycket. คนอื่นไม่เก่งเท่าเราเราเก่ง เพิ่นเพิ่นมาเมียเพิ่นเก่งอยู่ Kompis. Kompis.
แล้วเริ่มเต็ม
เอ้ย
สะท้อนแสงเนี่ยเด้อจ้า คนน่ะคนก็เริ่มออกมายางเพราะสวยแดดออกคนก็ออกมายางเด้อจ้า นี่แหละเขาเจ้าก็สิย่างอยู่หมดมื้อแล้วส่วนมากก็สิมีผู้เฒ่า
งอน
คนหนุ่มคนสาวเขาเจ้าก็เฮ็ดงานกัน นี่แหละจ้า
Billigt billigt.
ก็ขายออกเรื่อยๆช้าๆคุปีสิไวคุปีสิเร็วกว่านี้
ทุกปีสิเร็วอยู่สงสัยถือวัคซีนถือวัคซีนแล้วคนมันเลยอืดพี่น้องแต่ข่อยข่อยยังอืดพี่น้องถือวัคซีนแล้วเป็นเอ็นย่านๆจังไดบุ
ปีนี้สิอืด อืม
แต่ว่ายามกินผัดบ่ย่านเด้
มันบ่แม่นวัคซีนแล้วล่ะซั่น <laughs> กู คันยามกินเอ็นบ่ย่านยามเฮ็ดเวียกเอ็นย่านน่ะ
คันยามกินน่ะเอ็นบ่ย่านแต่ว่ายามเฮ็ดเวียกมันคือย่านบ่นี่บ่เข้าใจคือกัน
มันบ่เกี่ยวกับวัคซีนแล้วรุ่นนั้น
เป็นอย่างงาน
เอ็น
เอ็นย่าน
แน่ใจ
มันย่านสุแนวนั่นแหละ
ว่าได้ยินว่าเอ็นเอ็นก็เลยย่างมาฟังบัดนี้อันย่านย่านย่านนะ
เอ็นย่าน
อ่ามัน
บ่ซุมื้อนี่ถือวัคซีนแล้วรู้สึกว่ามันเอ็นย่านๆแต่ว่ากินมันคือบ่ย่านซั่นเด้อันนี้มันสงสัยอยู่ตรงนี้
มันบ่เกี่ยวกับวัคซีนไงคันคันว่ากินบ่ย่านน่ะ
เฮ้ยเฮ้ย นี่งอน โอ้ jätteduktig ni jättebra.
<laughs> เข็มเป็นดุนบ่
ต้องไปหาวัคซีนเข็มไหมบ่ <laughs> เฮ้ยเฮ้ย lingon.
ฮะ
Jo, jättefin när det är rent café. Ja, Hökensås. Ja, Hökensås. Ja, Tidaholm. Ja. Fem liter, det är fina. Vill du ha någon? Fem liter? Inte idag. Ja.
<laughs> มื้อนี้บ่ทันได้เอาอะติ
มื้อนี้บ่ว่าว่าท่านได้เอาว่าซั่นเราสิจะเอาตอนมันไหวเห็นไหม
โอ้ยผู้อื่นก็ซื้อหมดนี่จากเจ้าแล้ว
เออมาเด้อจ้า มาเด้อจ้า ลิงงอนจ้า อยากขายจ้า
<laughs>
อยากขาย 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 มาเด้อจ้า ลิงงอนเด้อจ้า ลิงงอน ลิงงอน ลิงงอน
เราสิออกเราสิออกกฎว่านอนอยู่ในบ้านกับเมตรหนึ่งห่างกัน
เรีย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 
คนยังนะสร้างเลิกมากมันบ่
ลิงงอน ลิงงอน ลิงงอน
อยู่ในบ้านกับห่างกันเมตรหนึ่งสินอนกับผัวผู้ใดแบบว่า บ่ยอมบ่ยอมติดโควิดกะซ่าง
บ่บ่อันนี้นะบ่
ตาย
บ่ make sense เลยเห็นบ่
แรกๆแม่เล่าคือไปนอนตอนสองคนนะ
ลิงงอนนะจ้า ลิงงอน
คุณ
ลิงงอน เฮ้ยเฮ้ย Svamp heter den det eller lingon? De är jättefina. Ja. Hej hej. Lingon, lingon. Det är fina. Ja. Jättefina, det är fem liter. Ni kan ta en liter eller två liter, det är fint också. Hur många liter vill ni ha? Ja, det är tre kilo. Tre, tre kilo. Hur många liter vill ni ha? Tio eller? Tre kilo.
Tre, sex kilo.
Okej, ni har va? Kan sätta det också va? Oj, jättebra. Jag kan.
โอ้สองถัง
อืม
อืม
<laughs> Jättebra, ni har det. อ่า Mer priser med hinka. Vill ni ha hinka?
Vad kostar den då?
Ah, femton i hinka.
Så vi tar, vi tar den hinken.
Ta det hinka också, va? Ja. Så det.
สามร้อยสิบห้า ซื้อกับคู่น้ำบัดนี้คู่เทียกับบ่ขายดอกกับคู่ปีนี้ก็ขายกับคู่บ่มีแม่ค่ะ
เออ Så det
<laughs>
Tre, trehundrafemton, va?
คู่ปีบ่ขายได้จ้ะกับคู่ปีนี้อั่นก็สิขายหมดคู่แนวอยู่เบิ่งทรง สามร้อย สิบห้า
Tack så mycket. ร้อยร้อยเท่าไหร่กะท่อนร้อย
ร้อยแปดสิบห้า
มีเงินหาบ่
กูเขียนไว้แล้วล่ะ
มึงเขียนไว้แล้วอันบ่
ที่มึงท่านได้จ่ายอืมที่มึงบ่ทันจ่ายล่ะกู
เขียนไปแล้วเมื่อแล้วเออ
อืม กูบ่เขียนดอกราคากับคู่
กะคุกกูนะ
คู่ปีว่าขายคู่ปีนี้ขายคู่เด้อพี่น้อง
โอ้ย ขายกูข่อยสิบ่ได้อันว่าแม่นข่อยใกล้สิรวยแล้วบ่พี่น้องว่าแม่นข่อยใกล้สิถูกรางวัลที่หนึ่งลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งแล้วบ่
มื้อนี้เลขออกมึงได้ซื้อจักโตวะ
บ่แล
แต่มึง้สิถูกได้จังได
วก็คืดมันยังบ่ถูกเลย
เนี่ยคันบ่เฮ็ดก็บ่ได้แล้วเงิน
เฮ้ยเฮ้ยลิงงอน ผู้ใดมึงอันทางใดมึงเรียกแล้ว
ก็หมดเนี่ย
เรียกแล้วบ่
งามไอ้นั่นก็งามอืม
เอาเครื่องคิดเลขเข้าเด้
เท่าใด
เดี๋ยวเปิดเครื่องคิดเลขกันเดี๋ยวแป๊บนึง
สิบ สิบห้าใช่ไหมป้า
เปิดเครื่องคิดเลขข่อยมาอยู่แก่
สิบห้าคูณ
สิบ
แปดสิบ พันสองบอกแปดสิบแม่นบ่
พันสองร้อย
สองร้อยอืม คิดเงินกันค่ะคิดเงิน คิดค่าเสียหาย
นั่นแหละอันนี้เอาไว้แล้วกันในกระเป๋ามึง
คนล่อเสือค่ะตอนนี้จะเที่ยงแล้วเหลือไม่เยอะแล้วล่ะค่ะใกล้ละ
แม่ขี้ตีมัน
ใกล้หมดแล้วค่ะ แม่ค้าแม่ขายเราเดิน คนก็เดินเรื่อยๆค่ะ ร้านขายเสื้อผ้า เออ แดดสะท้อนหน่อยนะคะ
ข้าตะผ่านลูกไว้เถอะผ่านลูกผ่านปืน
เอาเอาเรียกลูกค้าให้มันหมดเที่ยงแล้วหิวข้าว
เงือดไหล ใกล้แล้วใกล้แล้วพี่น้องใกล้แล้ว
เอาห้องดังๆห้องดังๆ
เฮ้ยเฮ้ย คันตเรนคันตเรน ลิงงอนลิงงอน โอ้คนละหิวน้ำรู้สึกค่อยแข็งเลย เที่ยงแล้วก็เจ้าพากันหิวเข่ากันแล้ว คันตเรนเรคันตเรนเร
พุ่นก็เจ้ายืนออยถ่ากินเบอร์เกอร์อยู่พุ่น เอาห้องดังๆแล้วมันสิได้หมด
ลิงงอนลิงงอนลิงงอน อยากขายอยากขาย
เว้าม่วนๆเว้ามีหางเสียง
มีแต่เล่าเป็นว่ามีแต่เล่าว่ามีไทยเห็นว่าละนี่ <laughs> ฟินนะฟินนะคันเตรนเด้ ลิงงอนลิงงอนบิลลิกบิลลิก มาเด้อจ้ามาเด้อจ้า คุณเขาเจ้าพากันหิวข้าวถ่ากินข้าวคุณ
เดี๋ยวเขาเจ้าก็มาซื้อเขาเจ้าหิวข้าว
คนก็เริ่มไปหากินนี่ยังแล้วตอนนี้
มันเที่ยงแล้วเนาะ
อืม
อืม
เฮ้ยเฮ้ยคันเตรน โอ้ยมาหอดบ้านแล้วพี่น้อง อันขายอันเลิกตั้งสามโมงพุ่นละยังบ่ประทันได้มาหอดเฮียนข้าไปแวะป่าอีกหาเห็ด บัดนี้เนี่ยเนี่ยหาเห็ดแล้วมาหาบักเห็บเด้บัดนี้ บักเห็บมนบัดนี้
<laughs> เห็บปีก
เห็บปีกมนพี่น้อง อันแว่พากันแว่ร้านไทยพร้อมเด้อขายแล้วนั่น
ได้เงิน <laughs> ก็ไปจ่ายออก
ได้เงินแล้วเฮียฮู้บ่นี่ใส่ไป หน่อไม้พี่น้องคืออยากแกงหน่อไม้
นอนนี่เท่าใด
หน่อนี่น่ะประมาณตีเป็นเงินไทยน่ะพันกว่าบาท หน่อเดียวเนี่ยพันกว่าบาทเด้พี่น้อง สองร้อยกว่าคนน่ะ
ป๊า
เนี่ย
มาเป็นตารวยแท้
โลละสองร้อยกว่าคน เนี่ยอันนี้โลกวนโล
ป๊าด
สองร้อยกว่าสองไอ้พันกว่าบาทแม่นี่แม่
แพงหยังกะด้อกะเดี้ย
หน่อเดียวนี่พี่น้อง อืม
รับมาขายได้เป็นหยังคันสิขายแพงปานนั้นก็รวยซั้นแหล้วส่งออก
นี่แหละได้นะกินพี่น้อง ผักขา
ผักขา
ข้าวโพด
สิตำบักแตงกันตั่วบัดนี้เมื่อย
มะเขือ สิตำบักแตงกินได้ป่ะนี่พี่น้อง
อืม
อืม
ว่าซั้นปะ เราลาพี่น้องก่อนเมื่อยแรง สิไปหา
ค่อยเจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องสิแกงหน่อไม้กินกันบัด
อืม
เออจังไหนก็ฝากเลยเด้อจ้าฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์กดติดตาม ค่อยเจอกันใหม่เด้อจ้าหวัดดีจ้าเฮโด